ก็สวัสดีนะครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปตั้งค่าไทม์ไลน์นะครับใช้ไลน์ส่วนตัวของเรานะครับจัดการนะครับโพสต์ไทม์ไลน์ของ LINE OA จะมีวิธีการตั้งค่าหรือเพิ่มไลน์ทางการเข้าไปยังไงนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกันแต่ก่อนที่จะเข้าไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวของเรานะครับกดเข้าไปครับผม จากนั้นนะครับไปที่ Timeline นะครับแล้วก็ไปที่ไอคอนโปรไฟล์ของเรานะครับกดเข้าไปครับหลังจากที่เรากดเข้ามามันก็จะเป็น pop-up เด้งมาลักษณะนี้นะครับผมกดเข้าไปตรงที่สร้างบัญชีทางการนะครับพอเราเข้ามาหน้านี้นะครับเราก็สามารถที่จะสไลด์ดูได้นะครับว่าตรงนี้นะครับสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับผมหรือนะครับถ้าใครยังไม่มีบัญชีทางการนะครับหรือบัญชี LINE OA นะครับสามารถที่จะสร้างบัญชีตรงปุ่มเขียวได้เลยนะครับผมหรือถ้าใครมีแล้วนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบัญชีทางการที่มีอยู่ได้นะครับผมโอเคสำหรับผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็จะกดเข้าไปตรงนี้นะฮะจากนั้นมันก็จะขึ้นบัญชีทางการของผมขึ้นมาหมดเลยนะครับเราสามารถเลือกได้หมดเลยหรือจะเลือกแค่บัญชีเดียวนะครับผมจะเลือกบัญชีเดียวนะครับจากนั้นนะครับพอผมเลือกแล้วมันก็จะเข้ามาอยู่เป็นบัญชีทางการในไลน์ส่วนตัวของเรานะครับเราสามารถที่จะโพสต์ในไทม์ไลน์ได้เลยนะครับวิธีการโพสต์เราก็แตะเข้าไปที่บัญชีทางการของเราเนี่ยครับก็จะเข้ามาอีกหน้านี้นะครับผมมันก็จะเป็นหน้าบัญชีทางการของเราหรือหน้า LINE OA ของเรานั่นเองนะครับตรงนี้มันจะเป็นไทม์ไลน์นะครับเพื่อนๆวิธีการโพสต์ก็ไปที่ดินสอนะครับจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเลือกรูปภาพหรือเลือกวิดีโอเข้ามานะครับผมจะเลือกรูปภาพเป็นตัวอย่างนะไปที่ไอคอนรูปภาพนะครับ จากนั้นก็ไปเลือกรูปมานะครับผมต้องการรูปไหนเราก็เลือกรูปนั้นนะครับกดเลือกมาก็โอเคมันเข้ามานี่รอแป๊บหนึ่งนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็เขียนแคปชั่นลงไปนะครับเราต้องการเขียนแบบไหนเป็นโอเคโปรเด็ดกันนะครับ โปรเด็ดสวยรับ ลมร้อนโอเคนะครับผมเราสามารถที่จะโพสต์ออกไปเลยก็ได้นะครับหรือจะดูตัวอย่าง ผมจะพาไปดูตัวอย่างก่อนด้านบนนะครับกดดูตัวอย่างครับ เนี่ยครับก็จะเป็นตัวอย่างของโพสต์ของเรานะครับโอเคเรากดย้อนกลับนะครับโพสต์เนี่ยเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับโดยที่ไปที่ตั้งเวลาโพสต์นะครับผมกดเข้ามามันก็จะเป็น รูปตาราง เวลาแล้วก็ตารางวันที่ขึ้นมาให้เราเราสามารถที่จะเลือกวันที่นะครับเลือกเวลานะครับผมจากนั้นนะครับเราเลือกเสร็จนะครับเราก็กดตั้งค่านะครับ ก็เป็นอันว่าโพสต์เนี่ยตั้งค่าเวลาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็กดโพสต์นะครับปุ่มสีเขียวนะครับผม เนี่ยครับผมเพื่อนๆดูนะมันจะมีว่าตั้งเวลาเห็นไหมครับตั้งเวลา 1 ตั้งเวลานะครับ เราก็กดเข้ามาดูนี่นะครับ เขาจะบอกว่าวันที่ 7 เดือน 6 นะครับ เวลา 7 โมง 28 นาทีนะครับ โพสต์เนี่ยก็จะออกเผยแพร่นะครับผม โอเคนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็สุดท้ายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ